สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
กันลูก ยังยังยังไม่ใช่ กันลูก ยังยังยังไม่ใช่วันนี้ กูเกิดพรุ่งนี้ วันนี้เธอเอาเกิดวันนี้ก็ได้แล้ว โอ้ยหนอ
ก็อีทุกเมมันไม่ตามมาค่ะให้ลูกครูค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
คุณให้อันนี้ด้วย
โอ้ยไม่เอาได้ไหมเนี่ย เกรงใจ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ย
เอาไปเลย
แล้วก็จะเป็นมุมเดิมปห้ามาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้
มานั่งเล่นรอครับ
เหรอ
ครับ
จริงเหรอ
ครับ
เอาเปิด เปิดสิ อ๋อคุณได้เป็นหลายแท้ ก้อนน่ะ ร้องไห้ทำไม Happy birthday เอาร้องไห้ทำไม รอนานไหมเนี่ย รอเทียนจนจะหมดเลย อ๋อ ขอบคุณค่ะ เอาลมเป่าแทนแล้ว ขอบคุณนะคะ โอ้ไปเอาเงินจากไหนมาซื้อเค้กนี่
รวมเงินกัน
จริงน่ะ กี่บาทเดี๋ยวครูเอาเงินคืนให้
ไม่หรอก
เอาไปแบ่งกันคืน จริงนะออกกันคนละกี่บาท
สิบเอ็ดคน
อ๋อ แล้วแต่คนจะออก โอ้ยน่ารักแท้คนน่ะครูเป็น ขอบคุณมากนะคะป่าป่าป่าไปเรียน